สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมคนเดิมครับครัว AEC กับคุณเอพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เราจะมีเมนูเป็นเมนูอีสานเป็นส้มตำฮะ มะละกอนี้เราก็เก็บมาจากที่เราปลูกไว้ข้างหน้าฮะตอนนี้เหลืออยู่ 3-4 ลูกฮะเราเก็บหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันว่า วันนี้มันมีอะไรบ้างยังไงแล้ว ถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรยังไง ก็เดี๋ยวตามไปดูกันในครัว เอาละครับนี่นะครับเป็นส่วนผสมของส้มตำฮะอันดับแรกก็เป็นมะละกอแล้วก็จะมีพริก กระเทียมถั่ว มะเขือเทศแล้วก็มะนาว นี่เราตำจะตำเป็นส้มตำไทยฮะเราเลยต้องใส่เป็นถั่วลิสงแต่ถ้าเป็นพวกส้มตำลาวหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเราจะไม่ใส่ส้มตำปู เราก็จะไม่ใส่ถั่วแต่นี่เราใส่ถั่วคือเป็นส้มตำไทยฮะเรามาเริ่มมันเลยอันดับแรกฮะ เริ่มลงมือกันเลยฮะอันดับแรกเราก็ใส่พริกลงไปในครกเป็นพริกขี้ฟ้าที่สวนเนี่ยเราฮะ แล้วแต่ว่าคนชอบเผ็ดชอบ เผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดปานกลางแต่นี่เราได้กินในส่วนมากจะเป็นพวกคนใหญ่ๆกินกันแล้วก็เอาเผ็ดมากหน่อยฮะ พริกแล้วก็กระเทียมกระเทียมนี่เราใส่สัก2 กีบพอ เราจะเน้นเผ็ด
เอานะ ตามด้วย
เนี่ยเราใส่เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บนี่เราเอาไปเคี่ยวให้มันเป็นน้ำ
นี่
เวลา ตำมันก็จะมีหอมกลิ่นหอมมีอะไรเราผสมน้ำผึ้งลงไปด้วยเนี่ยฮะเป็นน้ำตาลปี๊บที่เคี่ยวไว้ ใส่ลงไปเลยครับ
ชูรส ชูรส
เติมผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยเพื่อความนัว
น้ำปลา
ปลาสัก 2-3 หยด
พอน้ำตาลปี๊บเขาเคี่ยวมามันเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลทรายนิดนึง
ตาลทรายสัก2 ช้อนเพราะว่าเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว
มาเคี่ยว ตามด้วยมะนาว
นี่ครับเราก็ใส่เติมเส้นลงไปฮะ
เส้นเหลืออะไรเนี่ย ใส่เยอะๆ ไม่หมดหรอก เอาไว้หลัง แล้วก็ ใส่ มะเขือเทศ ตามหลังนะ ใส่ครึ่งพอ
นี่ครับ เฮ้ย มะเขือเทศ มองไม่เห็นสีสัน
อ๋อ
ปรุงรสด้วยมะเขือเทศนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็ถั่วลิสง
น้องเยอะ เดี๋ยวค่อยใส่อีกเดี๋ยวค่อยโรยหน้า
เอาแล้วครับเรียบร้อยฮะส้มตำ โรยถั่วลงไปหน่อย มาครับเพื่อนๆเราลองมาลองมาครับเพื่อนๆเราลองมาชิมกันนะเป็นไงบ้าง นี่ครับมา ผักสดๆเลยฮะ เก็บมาจากสวนที่เราปลูกไว้ที่โรงงานเนี่ย ปลูกนี่เราก็ปลูกไว้ฮะ ผักกรอบเนี่ย เย็นๆเราก็จะลงมารดน้ำทุกวันช่วงนี้ฝนมันก็ตกต้องขยันรดน้ำหน่อย เพราะงั้นมันจะเหี่ยวแดดที่นี่มันแรงนะแดดพม่ามันแรง ทำไมได้ช่วงโควิดไปไหนไม่ได้แล้วก็ทำกินเองอยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงงานเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้ายังไง พรุ่งนี้มีเมนูอะไรไงเดี๋ยว หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ลองทำอะไร ให้ชิมหรือว่าอยากจะดูอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวเราจะหาวัตถุดิบอะไรมาลองทำให้เพื่อนดูก่อนจบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะครับครับผมครับครับ